คอลัมน์กาแฟดำ อิสราเอลอาจชนะศึกในสนามรบ แต่แพ้สงครามการเมืองในบ้าน พอสงครามอิสราเอล-ฮามาสระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา การเมืองภายในของอิสราเอลก็จำเป็นต้องปรับตัวครั้งสำคัญ 4 วันหลังการโจมตีหนักจากฮามาส นายกเบนจามิน เนทันยาฮู ประกาศตั้งครม.ฉุกเฉิน ด้วยการเชิญคู่ปรับทางการเมืองคนสำคัญ คือเบนนี่ แกนซ์มาร่วมบริหารประเทศเพื่อทำสงครามกับศัตรู คำถามแรกที่เห็นทั้งสองคนมานั่งแถลงข่าวร่วมกันคือ ทั้งสองคนจะทำงานร่วมกันได้จริงหรือ โพลล่าสุดบอกว่าคนอิสราเอลส่วนใหญ่ไม่ต้องการเนทันยาฮูเป็นนายก เพื่อนำประเทศทำสงคราม เพราะเขามีภาพลักษณ์ของขวาสุดโต่ง อีกทั้งยังมีประวัติที่ถูกสอบสวนเรื่องคอร์รัปชันจนมีการเดินขบวนขับไล่ครั้งใหญ่มาแล้วหลายครั้งหลายหน ก่อนเกิดสงครามรอบนี้มีการประท้วงลุกลามเกือบทั่วประเทศเป็นเวลาหลายเดือน ตอกย้ำถึงร่องรอยปริแยกทางการเมืองครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อิสราเอล คนอิสราเอลยอมลืมความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศชั่วคราวเพื่อทำสงครามกับศัตรู แต่จะถือว่านี่เป็นครม.แห่งความสมานฉันท์ในยามวิกฤตก็ไม่ได้ เพราะไม่สามารถระดมเอาแกนนำฝ่ายค้านทั้งหมดมาอยู่ในรัฐบาลแห่งชาตินี้ได้ โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านใหญ่ที่สุดอย่างนายอายิลาพิส เพราะเขาไม่ยอมรับคำเชิญของนายเนทันยาฮูให้ฉีกตัวออกจากแนวร่วมอีก2พรรคที่มีแนวทางนิยมขวาจัด คนที่ยืนอยู่คนละข้างกับนายกคนปัจจุบันเห็นว่าเนทันยาฮูไม่เหมาะที่จะนำประเทศในช่วงสงครามอย่างนี้ ความคิดเห็นในสื่อโซเชียลมีเดียของอิสราเอลที่เห็นต่าง ชี้ไปในทางที่ควรจะต้องเปลี่ยนผู้นำด้วยซ้ำไป แม้จะถูกมองว่าเป็นความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนม้ากลางลำธารก็ตาม เขาโทษทุกคนยกเว้นตัวเอง คือหนึ่งในข้อความที่วิพากษ์เนทันยาฮู บางคนเห็นว่าที่คนอิสราเอลรวมตัวกันเป็นหนึ่งในยามสงครามนั้น เป็นเพราะการนำของกองทัพไม่ใช่ตัวนายกรัฐมนตรี แต่ก็ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงว่าเนทันยาฮูรู้จักกันในหมู่ผู้สนับสนุนว่าราชาบีบี เป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดของอิสราเอล ถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิตทางการเมืองของประเทศเลยทีเดียว พอนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงครั้งนี้รวมแล้ว 6 ครั้ง ครั้งล่าสุดคือการได้รับเลือกตั้งกลับมาเป็นผู้นำประเทศในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เพราะพรรคลิคุดของเขาจะตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคพันธมิตรฝ่ายขวาจัด ผลก็คือรัฐบาลอิสราเอลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่มีแนวความคิดทางการเมืองเอียงไปทางฝ่ายขวามากที่สุดในประวัติศาสตร์ ทำให้การเมืองของประเทศเริ่มเห็นรอยแยกที่ชัดเจนระหว่างฝ่ายเสรีนิยมกับอนุรักษ์สุดขั้ว แม้แนวโน้มอย่างนี้จะไม่ใช่เรื่องใหม่เสียเลยทีเดียวสำหรับอิสราเอล และเนทันยาฮูดูเหมือนจะต้องการขับให้เห็นความแตกต่างเด่นชัดมากกว่าเดิม เพราะเขาเชื่อว่าฐานเสียงสำคัญของเขาคือคนกลุ่มที่สนับสนุนแนวคิดขวาจัด แต่เมื่อประเทศต้องเข้าสู่สงคราม และการได้เบนนี่แกนซึ่งเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกมาก่อน มาร่วมครม.ฉุกเฉิน ก็ดูเหมือนจะลดความเสี่ยงของแนวคิดแบบสุดโต่งของเนทันยาฮูได้บ้าง บทวิเคราะห์ในบางสื่อของอิสราเอลบอกว่า เมื่อนักการเมืองอาวุโสจากฝ่ายค้านอย่างเบนนี่แกนและกาดิไอเซนคอสได้เข้ามาร่วมครม.ฉุกเฉิน คนอิสราเอลบางส่วนก็ใจชื้นขึ้นมาบ้าง เพราะทั้งสองเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพมาก่อนแล้ว กรณีของแกนนั้นมีแนวทางที่จะสามารถหาทางปองดองกับฝ่ายปาเลสไตน์ได้ในระดับหนึ่ง สมัยที่เขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลของนายกนัฟตาลีเบนเนตแกนส์เปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์จากกาซาเข้ามาทำงานในฟาร์มการเกษตรของอิสราเอลได้ แม้จะถูกกล่าวหาว่าบางคนแอบหาข่าวให้กับกลุ่มฮามาสด้วย แต่ก็มองกันว่าเขาเป็นมืออาชีพด้านการทำสงคราม จึงอาจจะสามารถขานอำนาจกับนายกเนทันยาฮูไม่ได้ทำอะไรที่เสี่ยงกับการเปิดทางให้สงครามขยายวงมากเกินไปได้ ล่าสุด สื่อมาลิฟของอิสราเอลทำโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับความรับผิดชอบของรัฐบาลอิสราเอลต่อสงคราม ผลการสอบถามความเห็นพบว่า 80% ของผู้สำรวจเชื่อว่านายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลวในด้านความมั่นคงที่ปล่อยให้กลุ่มฮามาสโจมตีได้ ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในการทำโพลครั้งนี้พบว่าถ้ามีการเลือกตั้งในวันรุ่งขึ้นก็คาดว่ากลุ่มพันธมิตรสายกลางของนายแกนส์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านจะสามารถเอาชนะพรรคของเนทันยาฮูอย่างท่วมท้นเลยทีเดียว มีสัญญาณว่าครม.สงครามอาจจะกำลังเกิดรอยแตกแยกกันขึ้นแล้ว ข้อความในแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของเนทันยาฮูทำให้เกิดสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าทำให้ครม.ฉุกเฉินมองตากันไม่ติด หลังเที่ยงคืนวันหนึ่งเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน เนทันยาฮูเขียนว่าเขาไม่เคยได้รับแจ้งคำเตือนเกี่ยวกับการโจมตีของฮามาสต่ออิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม นั่นคือความพยายามจะโยงความผิดให้กับกองทัพและหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง พอนายกเล่นเกมโยนบาปใส่กองทัพก็เกิดความโกลาหลในแวดวงการเมืองทันที ผู้นำทางการเมืองตำหนิเนทันยาฮูว่าการเขียนข้อความเช่นนี้เป็นการเล่นการเมือง ในขณะที่ประเทศตกอยู่ท่ามกลางศึกสงครามที่ยากลำบากในฉนวนกาซา เนทันยาฮูต้องลบข้อความนั้นและกล่าวขอโทษ และยอมรับว่าผมผิดเอง ทำให้เกิดการวิเคราะห์ว่านี่คือสัญญาณของความแตกแยกที่ขยายวงกว้างขึ้นภายในรัฐบาลและกองทัพ ทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเป็นผู้นำของเนทันยาฮูและความสามารถของเขาในการนำทางประเทศผ่านสงครามนี้ได้มากน้อยเพียงใด ถึงกับมีเสียงวิจารณ์ว่าเนทันยาฮูไม่สนใจเรื่องความมั่นคง ไม่สนใจเรื่องตัวประกัน สนใจแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองเท่านั้น ท้ายที่สุด อิสราเอลอาจจะชนะศึกการสู้รบในสมรภูมิ แต่แพ้สงครามการเมืองในบ้านก็เป็นได้